กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังสรุปล่าสุดวงเงินโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด โดยวงเงินที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นวงเงินซื้อสินค้าคนละสามร้อยบาทแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์การอุทธรณ์รอบสองและเพิ่งยืนยันตัวตนสำเร็จก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังทบเพิ่มให้อีกเก้าเดือนก็คือ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็ทำให้มีวงเงินซื้อของมากกว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับยังไงท่านเอาบัตรประชาชนของท่านซึ่งก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปสแกนตรวจสอบกับร้านค้าให้เขาเช็คดูได้ว่าในเดือนมกราคมหกเจ็ดนี้ท่านมีวงเงินซื้อของเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ภายในเดือนมกราคมหกเจ็ดนะครับวงเงินซื้อของต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนครับและวงเงินที่สองนะครับก็คือวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขสรถโดยสารทั่วไปเรือโดยสารทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ได้หมดรวมกันทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดได้วงเงินคนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท รายการที่สามนะครับเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบบาทต่อรอบสามเดือนก็คือเดือนมกรากุมภามีนาคมหกเจ็ดนี้ท่านจะได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซรวมคนละแปดสิบบาท และวงเงินที่สี่นะครับรายการที่สี่เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเงินคนละสองร้อยบาท โอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก ถ้าผูกกับบัตรประชาชนสิบสามหลักอยู่แล้วเนี่ยเงินก็จะโอนเข้าบัญชีนั้น แต่ถ้าเกิดมีพร้อมเพย์แต่ไปผูกกับเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นผูกกับบัตรประชาชนสิบสามหลักหรือว่ามีบัญชีธนาคารแต่ยังไม่มีพร้อมเพย์ก็ขอให้ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่มีบัญชีธนาคารและไปเปิดเองไม่สะดวกก็สามารถมอบอำนาจให้ทางภาครัฐเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ท่านระบุชื่อได้นะครับยังไงเบื้องต้นก็ไปติดต่อได้ที่ ทางสำนักงานคลังจังหวัดหรือว่าทางธนาคารกรุงไทยในพื้นที่นะครับให้ทางเจ้าที่เขาแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับการมอบอำนาจให้กับท่านนะครับซึ่งในส่วนของเอ่อเงินพิเศษผู้พิการสองร้อยบาทนี้เนี่ยบางท่านก็จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์การอุทธรณ์นะครับก็อาจจะได้รับถึงแปดร้อยบาทนะครับยังไง เบื้องต้นเนี่ยถ้าติดขัดข้อมูลติดขัดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ขอให้เอาบัตรประชาชนของท่านไปติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่ธนาคารกรุงไทยในพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับเพราะว่าธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวไว้นะครับนี่คือสี่วงเงินที่จะโอนเป็นสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี้ ส่วนสิทธิวงเงินค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับอันนั้นเนี่ยก็จะสำหรับท่านที่ไปลงทะเบียนและใช้น้ำใช้ไฟก็จะมีการตัดวงเงินในระบบเลยนะครับถ้าเกิดท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนท่านก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเขาจะตัดในระบบเลยหรือว่าถ้าท่านใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนท่านก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จ่ายตรงกับทางการประปานะครับถ้าติดขัดอะไรเกี่ยวกับสิทธิ์ค่าไฟค่าน้ำก็ไปติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่สำนักงานไฟฟ้าหรือประปาในพื้นที่ได้เลยเช่นกันนะครับทั้งหมดรวมๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมหกเจ็ดนี้ก็มีหกรายการหลักๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวงเงินที่ใช้สิทธิ์ก็คือสี่รายการและวงเงินตัดระบบค่าน้ำค่าไฟอีกสองรายการนะครับนี่คือข่าวล่าสุดอัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดครับ